สวัสดีค่ะ ก็เราก็มาพบกันอีกนะคะ วันนี้นะคะจะมาดูนะคะในส่วนของ What New นะคะ เจ็ดจุดหนึ่งสี่ นะคะ หรือเป็นฟังก์ชันใหม่นะคะของ TopSolid นะคะ ที่เพิ่งออกมาเลยนะคะ เขาได้ทำการเพิ่มนะคะในส่วนของคำสั่งขึ้นมานะคะ ตัวนี้นะคะในโหมดของตัว สอง ดี Sketch นะคะ ในโหมดของตัว สอง ดี Sketch นะคะ เขาได้เพิ่มนะคะในส่วนของคำสั่ง Offset นะคะ ในส่วนของคำสั่ง Offset นะคะสำหรับฟังก์ชันเมื่อก่อนนะคะ เขาก็จะมีคำสั่งนี้อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าการใช้งานของเขานะคะจะต่างกัน คือเมื่อก่อนนะคะ เวลาเราใช้นะคะ ในส่วนของคำสั่ง Offset คือเขาจะ Offset ทั้งรูปนะคะ ก็คือสมมุติว่าเวลาเราต้องการนะคะ คือเขาจะ Offset เป็นชิ้นงานทั้งรูปเลย ก็คือจะเป็นบริเวณนะคะ ชิ้นงานประมาณนี้ จะเข้าในออกข้างนอกนะคะ ก็จะเป็นชิ้นงานทั้งรูปนะคะ ทั้งรูปชิ้นงาน เขาจะไม่สามารถกำหนดได้นะคะ ว่าจะ Offset นะคะ เฉพาะจุดบริเวณจุดแค่นี้นะคะ หรือว่าจุดบริเวณไหนนะคะในส่วนของคำสั่งนะคะ ในตัว เจ็ดจุดหนึ่งสี่ นะคะ เขาได้ทำการพัฒนาขึ้นนะคะ โดยเราสามารถนะคะ Offset เฉพาะส่วนได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็เลือกก่อนนะคะ ว่าเส้นโปรไฟล์เป็นเส้นไหนนะคะ ก็คือเส้นที่เราเปิดขึ้นมาตัวนี้นะคะ เป็นตัวชิ้นงานที่เราต้องจะทำการ Offset นะคะ จากนั้นก็มาทำการเลือกนะคะ ในส่วนของตัวชิ้นงาน โทษนะคะก็มาเลือกนะคะว่าเส้นโปรไฟล์ไหนนะคะ ที่เราต้องการนะคะ ที่จะ Offset เราทำการติ๊กเข้าไปเลยนะคะ จากนั้นเขาทำการโชว์นะคะ ในส่วนของตัวเลขขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราจะทำการพิมพ์ตัวเลขไปที่ช่องสี่เหลี่ยมตัวนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าพิมพ์ในตัวของ Offset ก็ได้นะคะ สมมติดับเบิลคลิกนะคะ พิมพ์ไปเลย ศูนย์จุดห้า เขาก็จะทำการนะคะ Offset เฉพาะจุดจุดนี้นะคะ ก็คือบริเวณที่เราทำการติ๊กเมื่อกี้เลยสมมุติว่าเราต้องการ Offset มาถึงขอบด้านบนทำยังไงนะคะ ให้เรานะคะทำการคลิกขวานะคะ ในส่วนของสเก็ตหนึ่งนะคะ เมื่อกี้ที่เราทำการสเก็ตไป เลือกนะคะ เป็นตัว Intel ตัวนี้เลย ก็ทำการเลือกนะคะว่าจากจะ Offset นะคะ ถึงบริเวณชิ้นงานจุดไหน สมมุติถึงเส้นขอบบนตัวนี้นะคะ ก็คือเขาจะทำการ Offset นะคะ ศูนย์จุดห้า นะคะ ถึงเส้นขอบนี้นะคะ ที่เราทำการติ๊กไว้จากนั้นเมื่อเราโอเคแล้วนะคะ เมื่อเราโอเคแล้วนะคะ สำหรับตัว ศูนย์จุดห้า นะคะ สมมติบริเวณอื่นนะคะ เราต้องการที่จะ Offset ในขนาดอื่นอีกนะคะ เราก็สามารถนะคะ ติ๊กบริเวณอื่นได้เลย เขาก็ทำการโชว์นะคะ ในส่วนของสเก็ตนะคะ ขึ้นมาอีกนะคะ แล้วก็คือตัวนี้คือเราจะแยกไว้ก็คือตัวนี้เป็นตีว่าสเก็ตหนึ่งนะคะ นี่ก็คือสเก็ตสองประมาณนี้ จากนั้นก็คือบอกขนาดเหมือนเดิมเป็น ศูนย์จุดสอง นะคะต้องการบอกแค่จุดเดียวหรือเปล่านะคะ หรือว่าต้องการที่จะบอกมาถึงลูปไหนนะคะ ก็คือคลิกขวา Intel ได้เลย สมมติจุดนี้นะคะ เป็น ศูนย์จุดสอง นะคะ ถึงถึงจุดนี้เลย เหมือนเดิมนะคะ บริเวณสมมติบริเวณจุดนี้นะคะ ต้องการให้นะคะ เท่ากับหนึ่ง คือจะบอกนะคะ ขนาดจุดนี้ก็ได้นะคะ ในส่วนของ offset ตัวนี้ก็ได้ หรือ ดับเบิลคลิกนะคะ ในส่วนของช่องสีขาวๆตัวนี้นะคะ เพื่อทำการบอกขนาดก็ได้เหมือนกันนะคะ จากนั้นก็คลิกขวาเหมือนเดิมนะคะ Intel แล้วก็มาถึงบริเวณที่เราต้องการ สมมุติเรากำหนดนะคะ เป็น สาม จุดนะคะ ขนาดไม่เท่ากันเลยนะคะ ได้เรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการกดติ๊กถูกเลย เท่านี้นะคะ เราก็จะได้นะคะ ในส่วนของ offset นะคะ ของชิ้นงานขึ้นมานะคะ ตามที่เราต้องการนะคะ ก็คือขนาด ศูนย์จุดห้า นะคะ ศูนย์จุดสอง แล้วก็ในส่วนของขนาดนะคะ หนึ่ง ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ในส่วนของคำสั่ง offset นะคะ ที่ขึ้นมาในโหมดของตัว สองดี Sketch ใน เจ็ดจุดหนึ่งสี่ นะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ฝากอีกนิดนึงนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ช่อง Channel นะคะ YouTube ตัวนี้ด้วยนะคะ โฟร์ดี คอร์ปอเรชั่น นะคะ ก็จะมีความรู้เยอะแยะมากมายนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ